ชแวบแฮปแฮปเดี๋ยววันนี้เราจะไป test drive นะครับสักหนึ่งรอบพวงมาลัยซ้ายนะจ๊ะ รอเนื้อคู่อยู่เบนซ์บิ๊กบัมเบอร์คันนี้ดีกว่าฮะ ดาวเด่นหนึ่งคันเมื่อเข้ามา CX-7 เพื่อนๆนะครับ คันนี้ก็ไม่แพ้กันนะฮะโหห้าพันโลเพื่อนๆ Suzuki Carry นะครับ ดูรถห้าพันโลเพื่อนๆโหนี่จอดใช่ไหมโอ้โห ตายแล้ว นี่ก็มือเดียวป้ายแดงครับอินโนวานะครับ น้องเอ็กซ์ไปเดี๋ยวนี้พาไปเที่ยว ความลับความลับ
โอเค
ไปเดี๋ยวพาขึ้นรถก่อน ไปเที่ยวกัน
เย่
ไปเดี๋ยวไปฮุนไดหกหมื่นโล เดี๋ยวมาดูความนิ่มนวลของฮุนไดหกหมื่นโลของเรา
go
อือหือสตาร์ทหวานเจี๊ยบ
เอาพี่พีตรงเราจะไปไหนกันครับเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าจะพามาเที่ยว
อ๋อ
โหอยู่ร้านก็เบื่อเบื่อๆกันน้องเอ็กซ์แหม
ครับผม
น้องเอ็กซ์ไปเที่ยวน้องเอ็กซ์จะรู้สึกแบบเอ้ยตื่นตาตื่นใจ
enjoy นะ
enjoy ออกมาแบบทำงานนอกสถานที่กันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราเราจะไปไหนกันจ๊ะ
ครับผม โอเค
แทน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 
ร้านที่เราคุ้นเคยครับผม
เราจะมาเปลี่ยนยางกัน
ครับพี่พี
สี่เส้น
เอาแล้วพี่บอกว่าจะพาไปเที่ยวพี่พี
ก็นี่ฮะ เที่ยวมาเปลี่ยนยาง
เอาพี่พี
ครับ
พี่พีมาเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางนี่คือลูกค้าเขามัดจำหรือว่าจบสดไปแล้วพี่
เอาจริงๆนะ
ครับ
ยังเลยแต่ว่ามันดูเยอะมากนะครับ
เอาแล้วพี่เปลี่ยนทำไมวะพี่พี
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เราก็ถามเยอะเหลือเกินนะเนี่ย
ครับผม
ที่พี่เปลี่ยนเพราะว่าอะไรรู้ไหมน้องเอ็กซ์
ครับพี่พี
เราเนี่ยนะครับรถแหลกแจกแถมเปลี่ยนยางเนี่ยให้ลูกค้ามันต้องเยอะแยะนะแล้วคันนี้หกหมื่นโล
อ่ะ ถูกต้อง
นะครับพี่ก็เลยอยากให้มันเนียบหน่อยนะครับลูกค้ามาใช้เราจะไม่ต้องแบบไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรให้เสียเวลามาถึงพร้อมกลับได้เลย
จัดไปครับผม ให้จบที่เราเนาะ
แรมแรมหมื่นกว่าบาท
จัดไปครับพี่
ยางใหม่เอี่ยมๆนะพี่เจตปียี่ห้าอยู่ไหน
นี่ครับสัปดาห์ที่หนึ่งครับ ปียี่สิบห้า ว้าว
โอ้โหน้ำตาจะไหล อื้อหือปียี่ห้าน้องเอกอ่ะ โอเคนะครับใหม่เอี่ยม เอาจริงๆนะน้องเอ็กซ์ยางเก่าอ่ะ ก็ปียี่สิบสองนะ
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้กล่าวนะพี่
น้องก็ใช้คำว่า ชอบอะไรที่มันใหม่ๆไหม
ครับผม
คนเราเนี่ยคือซื้อรถเนี่ยระดับครึ่งล้านขึ้นนะ
อ่า
ของถ้ามันใหม่มันไปไหนแล้วมันมั่นใจ
ถูกต้องครับพี่
ไปไหนเดินทางรู้สึกแบบปลอดภัยไร้กังวลนะเพื่อนๆนะ ร้านนี้ไว้ใจได้ครับ พี่เจตการยางของเรานะจ๊ะ สถานที่ตั้งก็อยู่ถนนเลียบทางด่วนนะพุทธบูชานะครับ ตรงข้ามเสาทางด่วนที่ร้อยสามสิบแปดมาใช้บริการกันได้ ยางใหม่ ยางเก่าเปอร์เซ็นต์ล้อแม็กมือหนึ่งมือสอง ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ นี่ฮะเจ้าของร้านทำเองเลยนะฮะ น้ำตาจะไหล นี่พี่เจของเราจัดการเองเลยจ้ะน้องยูดูก่อน
อะไรเอ่ย
ล้อแม็กเนี่ยล้อแม็กล้อใหม่ล้อเก่าเนี่ยเยอะนะไม่น้อยเลยน้องยูดูนี่ก่อนใช่ไหมแล้วดูยางพี่เขาเนี่ยสต็อกเยอะนะแน่นๆอยู่ด้านข้างด้วย นี่ฮะมากองนี้ด้วย นี่ทั้งใหม่ทั้งเก่าเลย แล้วด้านหลังยังมีเป็นโกดังอีกนะ
โห ครับผม
ไว้ใจได้มีห้อยให้บริการด้วย
ใช่
ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
ครบจบในที่เดียว
บอกเลยว่ายอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ถ่ายบรรยากาศเก็บงานยัง
ถ่ายแล้วครับพี่
ไปถ่ายงานเลยไม่ต้องถ่ายพี่เยอะ
ครับผม เสร็จเรียบร้อยพี่
เป็นไงพามาเที่ยวสนุกไหม
ฮึมหลอกเด็กเลยพี่พี
นี่เจ้าของร้านพี่เจต
ครับผม โอเคครับ
แม็กการยางของเราครับอยู่ถนนเลียบทางด่วนนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พุทธบูชามาใช้บริการกันได้แม็กใหม่แม็กเก่า
ทดสอบ ใช่
สองเที่ยนี่ปิดเรียบร้อยแล้วน้องเอ็กซ์ดูซะก่อน
นี่เลย
โอตานินะครับ ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ
ว้าว ใจเย็นพี่ไม่ใช่ผมไม่ใช่เครื่องปรุง
มากลับกันดีกว่าจะได้รู้ว่าขากลับเนี่ยมันนิ่มนวลแค่ไหนอย่างไรนะ
นี่ครับผม ปีย่างยี่ห้า
ปียี่ห้าใช่ไหม
ใช่ครับพี่
หืมแบบเนี้ย
สองศูนย์สองห้า
แล้วพี่เจอตัวนี้ครับครับสวัสดีครับบริการใหม่ครับผมครับ
พี่พี่ครับพี่พี่
ครับ
ผมสงสัยจังเลยพี่
ครับ
เนี่ยจะกลับร้านกันแล้วใช่ไหมพี่ แล้วบอกว่าจะมาพาเอ็กมาเที่ยวไงพี่
ใช่เลย ก็นี่ไง มาเที่ยวร้านยาไง
โอ
ไม่ไม่สนุกอะฮะ
้ ก็
นี่พี่ก็สนุกอยู่นะ
พี่สนุกคนเดียวเดียวครับผม
ดูขากลับดีกว่า เปลี่ยนยางใหม่มาน้องเอ็กซ์
ครับพี่พี
นี่ตลาดถนนไม่ค่อยดีนะ
โอ
เดี๋ยว้พี่จะปล่อยมือให้ดูโชว์ครับ
ฮะ พี่พี
ใสๆ บอกเลยว่าเนียน
สุดยอดครับผม กริปเนาะ
ให้ดูเลยฮะน้องเอ็กซ์
แหม ยกซ้ายยกขวาไม่มีเอียดอาร์ตไม่มีดังหูยตามใจสั่งเลยพี่
โอเอสเลยนะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นนะผม
ไม่ให้เรารู้ว่าเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน
อ่าครับผม
รถเอาอยู่มาด้วยรู้ปล่อยมือ
หักอยู่หักซ้ายขวานี่เป๊ะๆนะ
ไม่ดู
ชิวๆครับผมเอาแล้ว
มา ถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอเค
อย่างเนียนนะครับ อย่างเนียนกันเลยทีเดียวเชียว
คือ
แล้วก็มาถึงจุดหมายปลายทาง โอ้โหจะทำให้เที่ยวสนุกมาก
สนุกของพี่คนเดียวครับผม แต่ก็ดีใจพี่พีได้ไปเปลี่ยนยางให้ FC ครับผมถึงพี่พีจะหลอกมาก็เถอะ
เดี๋ยวพูดอย่างนี้สิ รู้ว่าหลอกแต่เต็มใจให้หลอกรู้จักนิ่มจริงนะฮะ
เหรอ ครับพี่
ฝากไปด้วยนะครับเพื่อนเพื่อน
ใช่
FC ให้รู้ว่าเราก็จริงใจไม่ไก่กาละเล่นะครับเปลี่ยนยางใหม่แบบไม่ต้องร้องขอกันเลยนะจ๊ะทุกคน
ถูกต้อง จัดไปครับผม
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ